ชุมชนรักสิงโตนะครับสิงห์ละอ่อนไทยแลนด์นะครับรักสิงโตและเสียงกลองเพชรเหนียวเจ้าพระยาและอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทยนะครับผม นะครับ
อ่ะแต่ ไม่ที่ไปห่วงเขา
อ๋อทำไมฮะ
เขาขี่รถอันตราย ไปแล้ว เขารถแป๊บเดียวเดี๋ยวเจอกัน หมอไม่ไป เราขึ้นรถระดับแล้วระดับบุญ แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ ครับผม แล้วไปพื้นที่นะครับก็ไปถ่ายทำให้พี่น้องใครที่มีโอกาสดูช่วยกดไลค์กดแชร์
แล้วก็ทางน้องเมย์นะสิงโต
ขอบพระคุณด้วยน้องใหม่เราช่วยกันผลักดัน
สิงห์ละอ่อนสิงห์ละอ่อนไทยแลนด์นะครับทางช่องยูทูบนะครับ
ถึงเราเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่พูดไม่พูด ยิ้มอย่างเดียว งานดีครับ แล้ว
ก็นะครับพี่เหมียวเจ้าพระยา
ครับผม ติดตามกันที่เพจ
ต้องแอบดีอนุรักษ์ตำนานสิงโตไทย
ครับ ช่วงนี้
ช่วงนี้เขาไม่ค่อยไลฟ์สด
ไม่ค่อยได้ไลฟ์
ไปเพียงอันนี้สมรักคำสิงอยู่
และโอ้โห ดูแล้วอยากนะเนี่ย ถ้าไลฟ์ช่วงนี้ไม่ว่าง เออ
ไปไหนอ่ะ
เขาเกาะ
เดินสายเดินสาย
เกาะติดตลอดอ่าถามยังไงก็ขอบคุณ บอกไปไหน ช่วงนี้นะพ่อทำไมไม่ค่อยไลฟ์เลย
แล้วเดี๋ยววันที่สิบเจ็ดนี่ก็นะศาลเจ้าพ่อกวนอู
แล้วผมเจอกันหลายหลายครั้งนะครับนะครับแยกกันด้วย
ยี่สิบเจ็ดก็งานเทศกิจครับเจ้า
ครับ
ขอให้หลอ
เดี๋ยวตลอดถือหลอตลาดภูสิบสิบสิบเจ็ดที่ก็ทางด้านขบวนเท้า นะครับภาคบ่ายก็วิ่งวัดอรุณ ครับผม นะไปจัดทางนู้นนะพิธีปลุกเสกใหญ่ก็สิงโตมงคลเยอะ ลงมาต่อแล้วกับลูกหลวงพ่อโต วัดขุนจันทร์
นะครับทีมงานลูกหลวงพ่อโตครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณ ขอบพระคุณคุณก้องก้องวัดใหญ่
อ่าสู้ๆนี่ครับ
ก้อง ก้องวัดเกลือก้องวัดใหญ่
เขาบอกจะมีจะจนเราไม่ทิ้งกันพี่น้องกัน
อ่า ขอบพระคุณครับ
นี่ครับ
ขอบพระคุณปู่นึกด้วยปู่ ปู่นึก
อ่า
ปู่นึก
บารมีพ่อแม่
อ่าขอบคุณครับ ได้ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับผม
เรียนมอบเราอยู่แล้วนะ
โอ้โห
ก็ขอบพระคุณรางวัลล่วงหน้าของนายาสิงห์ทอง นะครับ
นี่แล้วยาเสียยาเสียยา
ขอบพระคุณครับพี่น้องวัดใหญ่วัดขุนจันทร์ครับนี่คือพี่น้องกันนะพี่น้องกันนะครับ
โอ้โห นี่
ช่วงนี้เป็ดมันไว้หนวดด้วยเป็ด
ฮะ
มันไว้หนวดให้โกนหัวไปงี้วงไฟเลยใช่ไหม
โอ้โห
เปล่าเดี๋ยวนะแต่งตัวก่อน ดีไป
ครับผม
ดีตรงเนมไปตั้งตรงนี้เลย
โอ้
เนมขวาเนมเดี๋ยว
ไปเรื่อยเนี่ย
ไปเดี๋ยวนะ
ดี
แต่งก่อนดีตรง เหยียบหนึ่ง เหยียบสอง
ช้า
หนึ่ง
มาดี
เดี๋ยวแต่งตัวก่อน
เบาๆอย่าไปหลังเยอะ
บริษัทฮาไม่จำกัดจัดเต็มครับ
ครับผม
นะครับขอบคุณพี่หน่อยด้วยนะครับ
เพื่อนหน่อยนี่มีอะไรก็ทุกครั้งต้องเดินทางมา
มีงานต้องมา
ช่วยกันตลอด
ทุกปีครับ
แต่ผมสงสัยทำไมไม่มีตะกร้อเตะ
แต่ก็นะลุงชาติบอกเตะได้แต่ว่าต้องมีสปอนเซอร์ประมาณแสนกว่าบาท
ชาติบอกกูเตะเองได้
เสียงตะเกียบทีมงานลูกหลานหลวงพ่อโตเลยครับผม
ชมกันต่อครับ
อ่าเด็กวัดขุนจันทร์ครับ
ไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวก่อนนะ ดีไปดีตรง ไป
ไปเรื่อย
ขวาไปไปเดี๋ยวก่อนนะเมฆตั้งนะแล้วดีส่ง
ๆรีบค่อยส่งไป
เหยียบหนึ่ง เหยียบสอง แล้วดีแต่งตัวก่อนนะดีแต่งก่อนดีส่งเลยไม่ต้องรีบมันช้าๆไปไป เอ็มขวาเดี๋ยว เอ็มไปเดี๋ยวก่อนนะแล้วดีส่งตั้ง ไปไป ดีเปล่า
ไม่เป็นไรไม่ยกเก่งไว้เก่งไว้ข้างบนเก่งไว้
ไปฐานการ
แค่ฐานการไป
ไป
เก่งไว้ข้างบน
ช้าๆลูก
เหยียบสองเดี๋ยว
ช้าๆมันยาวมันยาว ตัวมันใหญ่ไม่เป็น